จะดูแลเธอจนกว่า วันที่ฟ้าของเธอสดใส ตราบที่เมฆฝนยังไม่พ้นไป ขอเป็นคนข้างข้างเธอ
ว้าวน้องชาย
โอ้โห เฮ้ย โอ้โห
เป็นไง
ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ
พลังของเรนเจอร์ มันธรรมดาอยู่แล้วน้องชาย
ครับแบบนี้ทุกครั้งแต่ก็ยังไม่ชิน
เฮ้ยเป็นแบบนี้แหละพลังแห่งความรักมันมักจะเป็นอย่างนี้น้องชาย
ครับพี่
ต้องบอกจริงนะฮะผู้ชายคนนี้เก่งนะ ไม่ ไม่รู้จะปฏิเสธยังไงจริงๆนักแสดงก็เป็นมาแล้วใช่ไหม
ครับ
เต้นก็เก่งเล่นดนตรีก็ได้ ล่าสุดเป็นศิลปินเดี่ยวแล้ว และถ้าใครติดตามเขาทุกค่ำทุกคืนดาว ติ๊กต็อก ก็มาแล้ว โอ้โห
เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งจะเป็นพิธีกร sound check แล้ว
เอ็งเหลือๆอะไรไหมให้พี่ทำบ้างสิวะ
โอเค โอเค ร้องได้เลยใช่ไหมครับ ร้องได้ ขอล้านวิว
พ่อเทพบุตรพ่อขนุนหนัง พ่อถ่อมตัว
ทำไมอ่ะ
ขอล้านวิวเอาใหม่ลูก อ่ะพี่ขอสามคำแจม
ครับ
พูดมา
ร้อยล้านวิว
มันต้องร้อยล้านวิวแล้วเพลงนี้
ครับฝากด้วยนะครับฝากด้วยนะครับ
แจมครับ แจม ยินดีด้วยนะครับ
อ้าวรางวัลกับรางวัลให้ศิลปินท่านหนึ่งศิลปินท่านหนึ่งจับมือหน่อยลูกแม่จับมือหน่อยลูก ดังๆนะลูกนะร้อยล้านวิวนะลูก
ร้อยล้าน
ร้อยล้านวิวนะลูก
ขอบคุณหน่อย ได้ แจ้มขอปิ๊ง แจ้มขอปิ๊งหน่อย ปังปังนะลูกแจ้มขอปิ๊งหน่อยปังปังนะ
แจ้มขอแบบนี้พี่
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ